สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ มิ้นจะพาเพื่อนๆมาดูไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมปลูกประดับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นไม้มงคลที่ปลูกง่ายดูแลง่าย แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆอ่าเรามาดูไม้มงคลชนิดแรกกันนะคะ นี่ก็จะเป็นอ่าออมออมชมพูนะคะเพื่อนๆลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบสีชมพูทั่วทั้งใบเลยนะคะ เขาก็จัดได้ว่าเป็นไม้มงคลที่อยู่ในประเภทของซิงโกเนียมนะคะเพื่อนๆ อ่า เรามาดูไม้มงคลที่สองกันค่ะ นี่ก็จะเป็นออมนาคนะคะ ใบสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ใบของเขาก็จะเป็นอ่าตรงตรงใบเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับใบสีเทานะคะเพื่อนๆหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาได้รับแสงแดดโดยตรง ได้รับแสงแดดที่เพียงพอ ใบของเขาก็จะเป็นอ่าใบสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเงินไหลมานะคะ ต้นเงินไหลมา ดูลักษณะใบของเขาค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ อ่า นี่นะคะ ไม้มงคลทั้งสามชนิดนี้นะคะเพื่อนๆ เขาจะชอบแสงแดดที่ลำไรนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแสงแดดครึ่งวัน แสงแดดในยามเช้านะคะเพื่อนๆ ก็จะทำให้ใบของเขานั้นมีใบที่สวยงามแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นไม้มงคลที่มิ้นได้ปลูกเขาไว้ที่บ้านนะคะ ดูใบของเขาค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ อ่า ไม้มงคลทั้งสามชนิดนี้นะคะเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นไม้เลื้อยค่ะ อ่า เป็นไม้เลื้อยที่สามารถเกาะได้ตามกำแพงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราปลูกไว้ในกระถางเราก็สามารถหาไม้เลื้อยให้เขาได้นะคะ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆ อ่า แล้วก็มาดูลักษณะของเขานะคะ สวยมากๆค่ะไม้มงคลทั้งสามชนิดนี้นะคะเพื่อนๆ อ่า ตามความเชื่อโบราณแล้วเขาก็จะเชื่อกันว่าบ้านไหนที่ปลูกไม้มงคลเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ อ่า เรียกเงินเรียกทอง เรียก อ่า เสริมความเป็นสิริมงคล เสริมโชคเสริมลาภนะคะเพื่อนๆ ถ้าบ้านไหนที่ยังไม่มีนะคะ ก็สามารถไปหามาปลูกได้นะคะ ราคาก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ อ่า ดูความสวยงามของเขานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ